ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง เฮ้ น้องสาว เห็นโกโบริบ้างไหม
สวัสดีค่ะ ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ไม่ทราบติดต่อเรื่องอะไรคะ
เห็นโกโบริบ้างไหม
โกโบริเหรอคะ เห็นค่ะ โกโบริกำลังอยู่ในแปลงมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ไป
ลวกฟรีใช่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่ที่นี่หรือเปล่า ถามน้องสาวคนสวยนั่นสิ ที่นี่ที่ไหนครับ น้องสาวคนสวย
ที่นี่แปลงผลิตภัณฑ์มะพร้าวน้ำหอมศูนย์วิจัยพืชสวนตรังค่ะ
ไหนพาพี่ไปดูหน่อยสิ
ตามมาเลยค่ะ มา
ที่นี่แปลงผลิตต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง เกิดจากงานวิจัยการสร้างสวนผลิตพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม ร่วมกับศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพร เมื่อสิ้นสุดโครงการในปี 2558 ได้ขออนุมัติเป็นแปลงผลิตพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม เพื่อผลิตต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพจำหน่าย และแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง แปลงผลิตต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมของศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากแปลงมะพร้าวพันธุ์อื่นๆ ซึ่งทำให้ลดการผสมเกสรข้ามกับพันธุ์อื่น จึงทำให้ได้พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่มีความหอมแน่นอน ขณะเดียวกันได้มีการพัฒนาคุณภาพ โดยการส่งวิเคราะห์ความหอมของมะพร้าวทั้งแปลง และทำการคัดทิ้งต้นที่ไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วปลูกทดแทนด้วยต้นที่มีคุณภาพ ทั้งนี้ยังมีการดูแลรักษาทั้งการให้น้ำและให้ปุ๋ย ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ลักษณะต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่ดี มีสะโพกเล็กน้อย ต้นเตี้ย ผลดก จำนวนใบมาก มีความหอมและหวาน
โกโบริคุง
เฮ้ย นั่นโกโบริ พวกเรายิง
อย่านะ
อังสุมาริน ระวัง
อังสุมาริน ฉันกำลังจะตาย
ไม่นะ
เราพบกันที่ทางช้างเผือกนะ
ไม่ ไม่ รอแป๊บนึงนะโกโบริ ฉันจะช่วยคุณเองนะคุณโกโบริ
โกโบริยิง
อะไรเนี่ย คุณเอาอะไรให้ผมกิน ทำไมผมยังไม่ตาย
นี่ไง น้ำมะพร้าวน้ำหอมวิเศษ
รู้หรือไม่ ทำไมโกโบริถึงฟื้นขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมจะบอก มะพร้าวน้ำหอมมีสรรพคุณประกอบไปด้วย ช่วยขับของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิว ชะลอริ้วรอย ดับกระหาย คลายร้อน และมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ปัจจุบันแปลงผลิตต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม ศูนย์วิจัยพืชสวนตรัง เป็นแปลงตัวอย่างและสถานที่ศึกษาดูงานแก่ผู้ที่สนใจทางภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรที่สนใจ โอเคครับ พี่สมนึกครับทำไมถึงเลือกใช้พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมของศูนย์วิจัยพืชสวนตรังครับ
มันพันธุ์แท้และน้ำหอมด้วย แล้วก็สืบมานานแล้วเรื่องพันธุ์มะพร้าวก็เลยหาข้อมูลมาทั่วแล้วมาตกลงที่นี่
ครับ
เพราะมันเป็นของรัฐบาลของหลวงแล้วก็เชื่อถือได้
หอมแน่นอนนะครับ
หอมแน่นอนมันแท้
ครับ
และก็มาดูแล้วแต่ก่อนตอนตรัง
มั่นใจแน่นอน
ครับมั่นใจ
โอเคครับ
ครับ
มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ดี หอม หวาน สดชื่น ดีต่อสุขภาพ เย้